มาค่ะทุกคนทุกท่านเสร็จแล้วก็มากินกันนะมีผักมาเคียงด้วยหนูชอบกินผักกับผัดเผ็ดกบ ลูกเนียง ซื้อมาไม่รู้ว่ากินยังไงอะ่ะ เคยกินอยู่แต่ไม่รู้เขาเลือกยังไงนะแก่หรืออ่อนไม่รู้แหละ <laughs> เลือกแต่แก่ๆมากวางตุ้ง ถั่วลายผักกระถินอ่อน กินเลยโอ้ยหิวทำเสร็จแล้วก็กินนะ เห็นไหมคาโต้ใหญ่ๆเลย แซ่บมากเลยแหละ เผ็ดถึงพริกถึงขิง อร่อยมาก กะเพราพันปีค่ะ แช่แข็งไว้ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เพราะว่าไม่ได้ทำกินเลยนะเราซื้อมาแล้วเราไม่มีเวลาทำกินก็แช่แข็งอย่างเดียวเครื่องแกงเหมือนกัน ข่าตะไคร้ เครื่องต้มยำแช่แข็งหมดอะ แข็งมาก กินกับข้าวร้อนๆเนี่ยข้าวเจ้าร้อนๆนะสุดยอดมาก